สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมไอซ์ครับ กับช่อง Next-Gen Club Ford ครับ และวันนี้ครับผมอยู่ที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีครับ โชว์รูมที่มียอดขายอันดับ หนึ่งถึงหก ปีซ้อนครับ และเช่นเคยครับ พบกับผมก็ต้องพบกับ Next Gen Ford ครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งหล่อแบบนี้เลย ครบจบในที่เดียวครับ ไม่ต้องเสียเวลาไปวิ่งแต่งตามที่ต่างๆครับ อยากได้ชุดแต่งตกแต่งสไตล์ไหน ชุดแต่งตกแต่งอะไร ล้อแม็กยางยี่ห้ออะไร จัดทรงยกสูงหรือรถเตี้ยก็สามารถแจ้งผมเข้ามาได้เลยนะครับ และสำหรับวันนี้ครับผมมีรถหนึ่งคันครับที่เตรียมจะส่งมอบให้กับคุณณัฐวุฒิครับลูกค้า เอฟ ซี ครับจากจังหวัดชลบุรี ซึ่งพี่ณัฐวุฒิก็จะเดินทางมารับรถถึงโชว์รูมของเราในวันพรุ่งนี้เลยสำหรับว่ารถคันนี้ที่คุณณัฐวุฒิได้เลือกซื้อนะครับจะเป็นรถยนต์ Ford รุ่นอะไร แล้วก็คุณณัฐวุฒิได้เลือกในส่วนของตัวอุปกรณ์ชุดตกแต่งอะไรบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมครับฝากท่านผู้ชมทุกท่านครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง Next-Gen Club Ford ของผมด้วยครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมรายละเอียดของตัวรถ แล้วก็ชุดแต่งที่คุณณัฐวุฒิได้เลือกตกแต่งพร้อมๆกันเลยครับไปรับชมครับ และสำหรับคันที่จอดอยู่ด้านหน้าผมคันนี้นะครับจะเป็น Next-Gen Ford Ranger รุ่น Sport ครับขับเคลื่อนสองล้อครับราคาจัดจำหน่ายณปัจจุบันครับ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับจะมาพร้อมกับขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซลครับ สองจุดศูนย์ ลิตรครับให้แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับและยังมาพร้อมกับ Single Turbo ครับเทอร์โบเดี่ยวที่จะทำให้รถของเรานั้นขับสนุกรถของเราขับไม่อืดด้วยนั่นเอง และสำหรับคุณลูกค้าท่านใดครับที่สนใจในส่วนของตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อครับณปัจจุบันก็ยังคงสามารถซื้อได้นั่นเองนะครับผมในราคาจัดจำหน่ายเพียงแค่ หนึ่งล้านแปดหมื่นสี่พัน บาทครับกับระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport นั่นเองนะครับ และสำหรับสีที่มีมาในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ครับ ณ ปัจจุบันนะครับจะเหลือเพียงแค่ สี่ สีนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวสีขาวครับ Arctic White ครับ สีเทาดำ สีดำครับ คันนี้นั่นเอง และอีกหนึ่งสีพิเศษครับ นั่นก็คือสีน้ำเงินนั่นเองนะครับ ผมก็จะเป็นสีใหม่ที่ถูกติดตั้งอยู่ในรุ่นของ Next-Gen Ranger Sport ครับ โอเค เราเริ่มกันที่ด้านหน้าตัวรถครับ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับ จะมาพร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam นั่นเองสำหรับในส่วนของตัวระบบปฏิบัติการครับ ไฟหน้า แอล อี ดี C-Cam ของเรา ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี เพราะฉะนั้นจะให้แสงสีขาวนะครับ เขาจะมาพร้อมกับไฟ Daytime Running ครับ ที่จะส่องแสงสว่างในช่วงของตอนกลางวันนั่นเองนะครับผมคันนี้เสริมความหล่อเสริมความเข้มให้กับดวงตาของเราครับด้วยชุดครอบไฟหน้าสีดำด้านครับเพื่อเสริมสร้างมิติความโดดเด่น ความดุดันมากยิ่งขึ้นให้กับดวงตาของเรา ในการติดอุปกรณ์ชุดครอบของผมครับจะไม่มีการไปบังในส่วนของตัวเส้นสาย แอล อี ดี นั่นเอง เพราะฉะนั้นความสว่างความชัดเจนเมื่อเราใช้งานยังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติด้วยนั่นเอง โอเค เราตามกันมาต่อครับสำหรับคันนี้ครับคุณณัฐวุฒิเลือกในส่วนของตัวชุดแต่งครับเป็นชุดแต่ง custom RAPTOR วี หก ครับต้องบอกก่อนเลยว่าคันนี้คอนเซปต์ก็คือเน้น clean clean แต่งออกมาแล้วดูหล่อ แล้วก็ใช้งานในชีวิตประจำวันได้จริงด้วยนั่นเอง เพราะว่าคุณณัฐวุฒิอยู่ชลบุรีนะครับจะเน้นใช้งานในเมืองเป็นส่วนใหญ่ก็เลยอยากจะได้ชุดแต่งที่เรียบๆ clean clean ขับง่ายสบายนะครับสำหรับในส่วนของตัวชุดแต่ง RAPTOR จะมีอะไรบ้างครับ เรามารับชมทีละทีละรายการครับ เราเริ่มต้นกันที่กระจังหน้า FORD ครับสเกลเทียบเท่า RAPTOR หนึ่งต่อ หนึ่ง เลย มาพร้อมกับไฟ mini light แอล อี ดี ที่หน้ากระจังครับคันนี้คุณพี่ณัฐวุฒิเลือกเป็นสีส้มครับเพื่อสร้างความโดดเด่น และก็ทำให้ตัดกับมิติของตัวรถที่เป็นโทนสีดำด้วยนั่นเองสำหรับในส่วนของตัว FORD ครับเป็นสีดำด้านแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นให้กับตัวรถของเราครับโอเค เราตามกันมาต่อครับสำหรับในส่วนของตัวงาน Custom RAPTOR วี หก ครับเราจะต้องทำการถอดในส่วนของตัวกันชนเดิมของตัวรถออกนะครับแล้วก็ใส่ในส่วนของตัวชิ้นงาน วัสดุ เอ บี เอส Custom เข้าไปครับเรายกกันชนใหม่ใส่ให้ทั้งชิ้นแบบนี้เลย เทคโนโลยีต่างๆ อุปกรณ์เดิมที่ Ford ให้มายังคงสามารถใช้งานได้ตามปกติครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวไฟตัดหมอกครับที่ Ford ให้ในเรื่องของตัวเทคโนโลยีนะครับฉายมุมต่ำกว่าระดับสายตาครับทำให้ผู้ขับขี่นั้นเห็นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้น เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านขวาครับไฟตัดหมอกด้านขวาติดให้ เมื่อผู้ขับขี่หักพวงมาลัยไปทางด้านซ้ายครับไฟตัดหมอกด้านซ้ายติดให้ และเมื่อผู้ขับขี่เข้าเกียร์ถอยหลังครับไฟตัดหมอกติดให้ทั้งคู่ด้วย เป็นเทคโนโลยีความชาญฉลาดที่ Ford ใส่ใจทำให้ผู้ขับขี่นั้น เห็นทัศนวิสัยที่ต่ำกว่าระดับสายตาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นในขณะที่ถอยเข้าถอยออกด้วยนั่นเองสำหรับคันนี้ครับคุณณัฐวุฒิเลือกในส่วนของตัว กันชนนะครับเป็นสีดำด้านทั้งชิ้นแบบนี้ครับก็จะช่วยเพิ่มในส่วนของตัวมิติความดุดันให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง โอเค เราตามกันมาต่อครับมิติฝากระโปรงครับดีไซน์ออกแบบใหม่มีเส้นสายตัดแบบนี้ คันนี้เสริม texture เพื่อความเหมือน Original RAPTOR ครับด้วยสกู๊ปครับผมเป็นสกู๊ปในส่วนของตัว Scoop RAPTOR ด้วยนั่นเองนะครับเราติดตั้งให้หล่อๆแบบนี้เลยนะครับรวมถึงเรายังเพิ่ม texture บริเวณด้านฝากระโปรงครับด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ครับสีดำเงาแบบนี้ ก็จะดูกลมกลืนกับตัวรถไปแบบนี้ด้วยนั่นเองนะครับโอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านข้างตัวรถครับ Ford ได้ขยายในส่วนของตัวมิติฐานล้อครับมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลครับสิ่งที่ได้ตามมาครับ ตัวถัง body ของเรามีความกว้างมากยิ่งขึ้น พื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารกว้างมากยิ่งขึ้น รวมถึงโป่งแก้มข้างของเรานั้นก็กว้างมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ดีไซน์ที่ Ford ออกแบบใหม่ครับ มีเส้นสายตัดแบบนี้ครับทำให้ตัวรถของเราดูมีความ touch ดูมีความเป็นอเมริกันสไตล์มากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง คันนี้ครับในส่วนของตัวชุดแต่ง custom RAPTOR ครับก็ต้องมาพร้อมกับคิ้วล้อทรง RAPTOR แบบนี้เลย แต่ความพิเศษของคันนี้นั่นก็คือในส่วนของตัวคิ้วล้อเนี่ยเป็นงาน custom พิเศษครับเพื่อให้มีขนาดที่ slim ลงนะครับเขาจะ ให้ความเรียวให้ความ slim แบบนี้นะครับ โดยที่มันจะเข้ากับในส่วนของตัวล้อแม็กที่คุณลูกค้าได้เลือกด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราตามกันมาดูกันต่อเลยครับสำหรับล้อแม็กครับคันนี้ครับคุณพี่ณัฐวุฒิได้เลือกในส่วนของตัวล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กจากค่าย Oasis นั่นเอง เป็นรุ่น Ultimate นั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวล้อแม็ก Oasis นะครับผมต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับว่าเขามีการรับประกันในส่วนของตัวโครงสร้างเนี่ยถึง ห้า ปีเต็มกันเลยทีเดียว และเท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของตัวสีเนี่ยเขารับประกันให้ถึง สาม ปีเต็มนะครับโดยที่การ เกิดความเสียหายเนี่ยต้องไม่เกิดจากการใช้งานหรืออุบัติเหตุนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้ครับล้อแม็กหล่อแล้วก็ต้องเสริมคู่กับยางหล่อๆแบบนี้ครับ คันนี้ครับคุณณัฐวุฒิบอกว่าคุณไอซ์ครับอยากได้ยางที่ใส่แล้วมี feeling เหมือนใส่ล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ครับก็เลยแนะนำการเป็นในส่วนของตัวยางที่เป็นขนาด oversize นั่นเองสำหรับคันนี้ครับคุณณัฐวุฒิได้เลือกในส่วนของตัวยางเนี่ยเป็นยางจากค่าย Cosmic ครับเป็นยาง เอ ที นั่นเอง All Terrain ครับเหมาะสำหรับวิ่งทุกสภาพผิวถนนครับมาพร้อมกับซีรีส์ยางครับ สองแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด ด้วยนั่นเอง และเท่านั้นยังไม่พอครับ คันนี้เพื่อความหล่อเพื่อ fitment หล่อๆแบบนี้ครับ หน้าท้ายใกล้เคียง เราจัดการยกหน้าขึ้นให้ หนึ่ง นิ้วด้วยนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า step ยกหน้า หนึ่ง นิ้วนี้ เวลาขับไปไหนก็หล่อมีแต่คนมองแน่นอนครับ โอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวช่องระบายลมแก้มข้างครับ ช่องระบายลมแก้มข้างของเราจะช่วย flow ในส่วนของตัวความร้อนอากาศต่างๆ จากบริเวณในห้องเครื่องนะครับไหลผ่านมาทางบริเวณด้านข้าง ในส่วนของตัวสปอร์ตเนี่ยจะตัดขอบด้วยสี Border Grey แบบนี้ครับสำหรับในส่วนของตัวกระจกมองข้างครับดีไซน์ออกแบบใหม่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้นฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยให้ไฟเลี้ยวมาที่มุมกระจกมองข้าง ในส่วนของตัวการทำงานครับการปรับการตั้งค่าการพับการกางต่างๆเนี่ยในรุ่นของสปอร์ตจะได้เป็นแบบไฟฟ้าด้วยนั่นเอง โอเค เราตามกันมาต่อครับสำหรับเปอร์เซ็นต์ฟิล์มเซรามิกครับคันนี้ครับคุณณัฐวุฒิเลือกในส่วนของตัวบันหน้า สี่สิบ รอบคัน หกสิบ กันสาดข้างแท้จากโรงงานผมติดตั้งให้เรียบร้อยเบ้ากันรอยมือเปิดครับติดตั้งให้เรียบร้อยครับป้องกันรอยขีดข่วนในขณะที่เราเปิดใช้งานตัวรถ รวมถึงในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport เนี่ยยังได้ในส่วนของตัว Smart Keyless ด้วยนั่นเองเปิดปิดล็อกรถตัวรถอย่างง่ายดายด้วยนั่นเองต่อมาครับผมในส่วนของตัวสติกเกอร์ครับผมคันนี้คุณณัฐวุฒิได้เลือกออกแบบเองนะครับคุณณัฐวุฒิบอกว่า I'm from Thailand นะครับก็จัดให้นะครับในส่วนของตัวสติกเกอร์ด้านข้างตัวรถครับเป็นสีเทาอ่อนด้วยนั่นเอง บันไดข้างมีมาให้ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งาน ในขณะที่ต้องการขึ้นไปในห้องผู้โดยสารด้วยนั่นเอง โอเค เราตามกันมาต่อครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับคันนี้คุณณัฐวุฒิเลือกเพิ่มมิติความโดดเด่นให้กับด้านท้ายด้วยสติกเกอร์คำว่า Ranger ครับมาพร้อมกับกรงเล็บเสือแบบนี้ด้วยนั่นเอง รวมถึงในส่วนของตัวมิติ ฐานล้อนะครับในส่วนของ Next Gen Ford อย่างที่ผมได้บอกไปแล้ว Ford นั้นได้ขยายในส่วนของตัวฐานล้อนั้นมากขึ้นถึง ห้าสิบ มิลเท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของตัวตำแหน่งโช้คอัพเนี่ย Ford เขาได้ปรับเปลี่ยนออกมาอยู่นอกแคสซีนั่นเองทำให้ฐานล้อของเรากว้างขึ้น performance ในการขับขี่ทำได้ดีมากยิ่งขึ้น การบรรทุกการรับน้ำหนักต่างๆทำได้ดีมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ยังได้ช่วงล่างแบบ monotube ด้วยนั่นเอง ระบบความปลอดภัยดิสเบรกคู่หน้าดรัมเบรกคู่หลังครับบันไดเหยียบข้างท้ายกระบะมีมาให้ครับเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้งานในการขึ้นไปหยิบสัมภาระต่างๆที่อยู่บริเวณท้ายกระบะครับรวมถึงในเรื่องของความอเนกประสงค์ครับที่ฟอร์ดใส่ใจในเรื่องของตัวครอบขอบกระบะท้ายครับป้องกันรอยขีดข่วนให้กับผู้ใช้งาน มาพร้อมกับช่อง service ทั้งหมด สาม ช่องครับเอาไว้อำนวยความสะดวกในการยึดติดอุปกรณ์ roll bar ต่างๆ การยึดผูกสิ่งของต่างๆ โดยที่เราไม่ต้องทำการเจาะตัวรถเพิ่มเติมนั่นเองก็จะเป็นการลดสนิมที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค เราตามกันมาต่อเลยครับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับสำหรับในส่วนของตัวมิติด้านท้ายตัวรถครับ Ford ได้ดีไซน์ออกแบบใหม่ครับ โดยได้รับ ดี เอ็น เอ มาจากรุ่นพี่อย่าง เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ครับ ดีไซน์ที่สปอร์ตหล่อแบบนี้มาพร้อมกับสปอยเลอร์ที่อยู่บริเวณด้าน top ฝาท้าย ไฟเบรกดวงที่ สาม ครับ ที่ Ford ย้ายตำแหน่งจากบริเวณหัวเก๋งมาอยู่ที่บริเวณฝาท้ายมือเปิดที่เป็นแบบพลาสติกแบบนี้ ช่วยลดรอยนิ้วมือรอยขีดข่วนต่างๆ ในขณะที่เราเปิดใช้งานด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมความหล่อเพิ่มมิติความดุดันมากยิ่งขึ้นให้กับด้านท้ายด้วยครอบฝาท้าย FORD ครับ สีดำด้านตัวอักษรเป็นสีดำเงาแบบนี้รวมถึงในส่วนของตัวโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ มาพร้อมกับกล้องมองถอยหลังครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ในขณะที่ต้องการถอยจอดด้วยนั่นเอง คันนี้เสริมมิติ ความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นด้วยอะคริลิกคำว่า Ranger ครับติดตั้งเพิ่มเติมให้ รวมถึงในส่วนของตัวไฟท้ายครับ คันนี้อัปเกรดเพิ่มเติมให้เป็นไฟท้ายขนาด แอล อี ดี Full Size เสริมความหล่อด้วยข้อไฟท้ายสีดำด้านแบบนี้ก็จะช่วยเพิ่มมิติความดุดันให้กับไฟท้ายของเราด้วยนั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวสปอร์ตครับจะได้ในเรื่องของตัวฝาท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรงแบบนี้นะครับน้ำหนักเบานะครับทำให้สะดวกสบายในการใช้งานในการบรรทุกสัมภาระต่างๆ รวมถึงพื้นที่ใช้สอยครับบริเวณท้ายกระบะของเราฟอร์ดการันตีมาเลยว่า สามารถใส่พาเลทมาตรฐานเข้าไปในรถ Next Gen ของเราได้ โดยที่ซุ้มล้อทั้งสองฝั่งเนี่ยมีขนาดความแคบลง เท่านั้นยังไม่พอ texture ต่างๆ ที่มาพร้อมกับกระบะ liner ครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวที่วางแก้วน้ำที่เปิดขวดที่แขวนถุงสัมภาระต่างๆ รวมถึงไม้บรรทัดครับที่มีหน่วยเป็นเซนติเมตรเอาไว้อำนวยความสะดวกให้กับสายงานช่างครับมาพร้อมกับช่อง clamp service แบบนี้ครับเอาไว้ ยึดติดในส่วนของตัวอุปกรณ์สายงานช่างต่างๆ ก็สามารถทำงานได้จากบริเวณฝาท้ายของเราด้วยนั่นเองนะครับผมโอเค เป็นยังไงบ้างครับ ในส่วนของตัวมิติด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายรวมถึงชุดแต่งที่คุณณัฐวุฒิได้เลือกตกแต่งต้องบอกก่อนเลยว่าหล่อเท่ลงตัวสุดๆครับอย่าเพิ่งไปช่องไปไหนครับ เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปรับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในห้องผู้โดยสารและก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport รวมถึงออปชันต่างๆ ในรุ่น Next Gen Ranger Sport เพิ่มเติมด้วยนั่นเองครับไปรับชมครับ โอเคครับ เรามารับชมกันต่อในส่วนของมิติภายในของผู้โดยสารในรุ่นของ Next Gen Ranger เอ็ก เอส คันนี้กันต่อเลยครับ อันดับแรกครับ สิ่งที่ผมภูมิใจนำเสนอครับ นั่นก็คือพวงมาลัยไฟฟ้ามัลติฟังก์ชันครับ พวงมาลัยไฟฟ้าน้ำหนักเบาขับง่ายสะดวกสบาย และที่สำคัญให้ความแม่นยำสูงในขณะที่เราขับความเร็วสูงด้วยนั่นเอง เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าที่มาพร้อมกับปุ่มมัลติฟังก์ชันต่างๆ ในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport จะได้ในส่วนของตัว Adaptive Cruise Control ด้วยนั่นเองนะครับผม และต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลครับขนาด แปด นิ้วครับที่แสดงผลในเรื่องของตัวอุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำระดับความเร็วรอบรถตำแหน่งเกียร์ รวมถึงนะครับโหมดการขับขี่ครับที่มีให้เลือกถึง สี่ โหมดครับไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติครับโหมดประหยัดโหมดลากพ่วงและโหมดถนนลื่น Slippery ด้วยนั่นเองนะครับและในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport คันที่ผมรีวิวนี้นะครับจะเป็นมาตรฐาน Euro ไฟว์ครับก็จะมาพร้อมกับระบบ Auto Start Stop ครับเราสามารถเปิดปิดระบบนี้ได้ทุกครั้งเมื่อเราสตาร์ทตัวรถด้วยนั่นเองนะครับระบบนี้จะทำงานให้ทุกครั้งครับรวมถึงในมาตรฐาน Euro ไฟว์ยังมาพร้อมกับกรอง ดี พี เอฟ ครับเป็นการเผาเขม่าไอเสีย ในตัวรถของเราด้วยนั่นเอง เมื่อเกิดการอุดตันนะครับ มีเขม่าไอเสียเกิดการอุดตันนะครับ ระบบจะส่งข้อมูลผ่านหน้าจอ ดิจิตอลของเรานะครับ เพียงแค่เราทำตามที่ระบบส่งข้อมูลมานะครับ เท่านั้นเองเราก็สามารถทำงานในส่วนของตัวการเผาเขม่าไอเสียได้ด้วยนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องทำการจอดรถด้วยนั่นเองนะครับ ต่อมาครับในส่วนของตัวหน้าจอ Sync โฟร์ เอ ขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วครับ ที่จะเชื่อมต่อในส่วนของตัว Apple CarPlay Android Auto แบบ Bluetooth แบบไร้สาย การ Connect Application ครับ Ford Pass เป็นการ Connect ตัวรถเข้ากับโทรศัพท์มือถือของผู้ใช้งาน การสั่งสตาร์ทตัวรถจากระยะไกล ปลดล็อกล็อกรถจากระยะไกล การเช็คพิกัดตัวรถก็สามารถทำได้ด้วยนั่นเอง รวมถึงในรุ่นของ Ranger Sport ครับยังได้ในส่วนของตัว แอร์ที่เป็นแยกอิสระในส่วนของตัวอุณหภูมิซ้ายขวาให้ด้วยนั่นเองแท่นชาร์จ Wireless Charger มีมาให้ครับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ครับมาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดครับ ที่สามารถปรับโหมดการขับขี่แบบ manual ได้โดยมีปุ่มบวกลบมาให้ที่หัวเกียร์ครับ กระจกมองหลังแบบตัดแสงมาพร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ครับ เอาไว้อำนวยความสะดวกในการติดตั้งกล้องหน้ารถครับ รวมถึงในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport จะได้ในเรื่องของตัวเบาะหนังครับที่มี signature เป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่นของเขาเลยนะครับสำหรับในส่วนของตัวเบาะหนังนั้นนะครับก็ดูแลรักษาทำความสะอาดง่ายครับเดินด้วยตะเข็บด้ายสีเทาแบบนี้นะครับและคันนี้ครับสิ่งที่พิเศษสิ่งที่เพิ่มเติมให้กับคุณณัฐวุฒินะครับนั่นก็คือในส่วนของตัวที่วางแก้วน้ำครับที่จะเอาไว้อำนวยความสะดวกนะครับให้กับคุณณัฐวุฒิในขณะที่เดินทางไกลนั่นเองนะครับก็สามารถวางแก้วน้ำได้แทบทุกขนาดเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งที่ผมติดตั้งให้กับคุณลูกค้าด้วยนั่นเอง และสำหรับในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport จะได้ในเรื่องของตัวกุญแจที่เป็นแบบ Smart Keyless รวมถึงได้ในเรื่องของตัวปุ่ม Push Start ด้วยนั่นเอง ถุงลม Airbag นิรภัยมีมาให้ถึง หก ลูกครับ รวมถึงแอร์ในส่วนของตัวตอนผู้โดยสารด้วยนั่นเองนะครับ โอเคครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ โปรโมชั่นดีๆ รอทุกท่านอยู่หน้าตัวรถครับ แล้วพบกันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผมพาท่านผู้ชมทุกท่านครับ ไปรับชมในส่วนของตัวมิติด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย รวมถึงดีไซน์ภายในผู้โดยสาร แล้วก็เทคโนโลยีที่มีมาในรุ่นของ Next Gen Ranger Sport ขับเคลื่อนสองล้อคันนี้กันแล้ว ต้องบอกก่อนเลยนะครับ ราคารถไม่ถึง หนึ่ง ล้านครับ เก้า แสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทครับแต่ได้ออปชั่นได้ความคุ้มค่าต่างๆเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าตอบโจทย์คุ้มค่าอย่างแน่นอนครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่สนใจครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า แปด แปด หก หก สี่ ห้า ครับผมไอซ์ Next-Gen Club Ford ยินดีให้บริการครับโชว์รูมของผมตั้งอยู่ตัวเมืองปทุมธานีครับสะดวกเดินทางง่ายนั่นเองนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดครับที่ไม่สะดวกเดินทางมาที่โชว์รูมของเราครับผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และก็ส่งมอบรถให้ถึงหน้าบ้านเลย ทุกขั้นตอนธุรกรรมการโอนเงินครับปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทเท่านั้นรับรองว่าได้รถหล่อๆแบบนี้กลับไปใช้งานเลยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปด้วยคลิปคลิปนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ